สวัสดีตอนเช้าครับ ทานมื้อเช้ากันครับ วันนี้มาคุยเล่นชิวๆเนาะคุยเล่นชิวๆก็พอนะครับ เช้าวันนี้ก็มีนี่ครับ ไปซื้อน้ำเต้าหู้ที่ ตลาดคลองสิบสองตลาดบ้านกำนันมานะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทานข้าวกันครับ มื้อเช้าวันนี้เราก็จะมี สวัสดีครับพี่หนุ่มมีบุญ พี่ปูปูพี่จันเพนนะฮะ มาเช้าๆบ้างนะครับเผื่อบางคนตื่นเช้ามาแล้วเอาคุณมิ้นสวัสดีครับ เผื่อบางคนตื่นเช้าอ่ะมื้อเช้าครับ ไปซื้อมาครับ ตลาดบ้านกำนันตลาดนัดลำไทรคลองสิบสองนะฮะแวะมาได้ครับ ซื้อหาได้ ครับสวัสดีตอนเช้าครับ อากาศก็ลมพัดแผ่วๆสบายๆครับอากาศเย็นนิดนึงครับ อืม กินข้าวเช้ากันครับ หน้ามันจะเป็นดวงๆหน่อยนะ อืม มื้อเช้าครับทานมื้อเช้ากันครับอันนี้ครับ จะไม่ให้เปิดมือนะฮะ โอ้ขาดผลไม้สวัสดีครับ อ๋อจะดูสวนเหรอฮะ เดี๋ยวผมกลับให้ดูอ่ะ อยู่ที่บ้านเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลับกล้อง สวัสดีครับนี่ฮะ อ้าวไม่กลับ นี่ครับบรรยากาศครับที่บ้านครับ ก็จะร่มรื่นหน่อยครับนี่ฮะสวัสดีครับ จะร่มรื่นหน่อยฮะ อืม นี่ครับแล้วบ้านเป็นสวนครับบ้านเป็นสวนนะฮะ นี่ปลูกดอกบัวครับออกแล้วครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเล้าไก่หนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอ่อรัฐมนตรียังไม่ได้คุยกับทางคลังเนาะยังไม่ได้คุยกับสภาพัฒน์ผมก็เลยยังไม่กล้าบอกว่าเอ๊ะมันจะได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยที่คุยกันนะคุยตั้งแต่นายก นายกเป็นคนบอกแล้วว่าให้มาดูแลผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามหน่อยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นแนวคิดของนายก แล้วก็รัฐมนตรีแรงงานเนี่ยก็ก็จริงๆแกก็อยากจะช่วยแหละครับมีแบบนี้มาก็เลย ก็เลยไปคุยกับสภาพัฒน์กับกระทรวงคลัง ซึ่งตัวเลขเนี่ยคือผมรู้ว่าตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่สาเหตุที่ผมไม่บอกไปตั้งแต่ต้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีตัวเลขหลายตัวเลขที่ทางหน่วยงาน ตั้งเอาไว้แล้วเสนอไปที่ กระทรวงคลังแล้วก็คุยกับสภาพัฒน์ จากเดิมตัวเลขประมาณนึง มันก็จะถูกปรับลดหรือปรับเปลี่ยนตัวเลข มันก็เลยจะทำให้สังคมสับสนนะฮะแต่จริงๆแล้วมันเป็นข่าวไปแล้วก็พูดได้นะฮะว่า ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ยนะฮะ ก็เท่าที่รู้ก็คือว่า เขามีแนวคิดคือท่านรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยท่านเสนอกับกระทรวงคลังแล้วก็คุยกันในรอบแรกนะ คือให้ สี่พัน ครับ ให้ สี่พัน สี่พัน ก็คือหลักการก็คือว่า สี่พัน คือโอนให้สัปดาห์ละพัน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  ในหนึ่งเดือนฮะแต่ทีนี้เนี่ยที่ไม่ได้บอกตัวเลข สี่พัน ตั้งแต่ต้นเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะผมกลัวว่าพอไปเข้าสภาพัฒน์เสร็จปั๊บ แล้วก็คุยในที่ประชุมคอรอมอเนี่ย มันอาจตัวเลขจะอาจจะไม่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  สี่พัน อ่ะเข้าใจไหมฮะ แล้วเดี๋ยวหลายคนก็อ้าวทำไมไม่ สี่พัน อย่างที่เป็นข่าวหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องคุยหลายๆส่วน แนวคิดของกระทรวงแรงงานคือต้องการให้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ย ได้ทุกคนสิบเอ็ดล้านคนได้ทุกคนแต่ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องไปดูตัวเงินก่อนเนาะว่าเอ๊ะ ตัวเงินจะเป็นแบบนี้แล้ว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะหลักเกณฑ์อะที่กระทรวงการคลังเขาพิจารณาเช่นหนึ่งใช่หกไม่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเงินเดือนเอ่อต่อปีไม่ถึง สามแสน เงินฝากรวมแล้วทุกบัญชีไม่ถึง ห้าแสน อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาไปคุยกันถูกไหมฮะ ประกันสังคมเด็กแปดร้อยน่าจะได้มีนาเมษาผมเดี๋ยวผมถามให้เพราะว่าผมได้เอกสารเข้ามาแล้วล่ะอืม มันก็เลยประมาณนี้แต่เบื้องต้นอ่ะเบื้องต้นละกันเบื้องต้นเนี่ย ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะได้ประมาณ สี่พัน นะฮะโอนให้เดือนละพัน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 ครับ เอ้ยไม่ใช่โอนละโอนให้อาทิตย์ละขออภัยโอนให้อาทิตย์ละพัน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  อืม เป็น สี่พัน ครับ หรือจะมาในคราวเดียว สี่พัน เลยครั้งเดียว ก็อยู่ที่สภาพัฒน์กับครม.แล้วก็นายกเป็นคนเคาะนะฮะดิฉะนั้นแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ไม่อยากที่จะโพสต์หรืออะไรบอกแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอโพสต์เสร็จปั๊บเนี่ย ที่บ้านหนองจอกไหมคะเออลำลูกกาครับ เออเดี๋ยวพอไปโพสต์เสร็จอุ้ยพี่แก้วสวัสดีครับพี่แก้วจุ๊บจุ๊บอุ้ยคนนี้น่ารักมากเลยพี่สาวผมเองนะฮะเป็นนักข่าวที่น่ารักอีกคนหนึ่งของช่องเจ็ดนะฮะ เอ่อตัวเลขถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวผมกลัวไปสับสน ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมอ่าอันนี้เรามาคุยเบื้องหลังกันแล้วกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจำกันได้ไหมว่าเงินเยียวยาเนี่ยที่จริงเราคุยกันเนี่ยตอนแรกมีแนวคิดเป็นเงินสดถูกไหมมีแนวคิดเป็นเงินสดพอผ่านกระบวนการผ่านการคิดผ่านหลักคิดอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างก็กลายเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีให้ไปใช้จ่ายถูกไหมฮะอืม มันก็เลย แหมจะพูดเดี๋ยวก็เอ่อจะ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 สับสนนะเอาเป็นว่าเบื้องต้นมีประมาณนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ตกผลึกแล้วฮะสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะฮะ คงจะคุยเรียบร้อยกับสภาพัฒน์กับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วว่าว่าจะได้เท่าไหร่ก็คือ สี่พัน นะฮะแต่ว่าถ้าน้อยกว่า สี่พัน อย่าว่าหรือมากกว่า สี่พัน ก็ดีใจด้วยนะฮะต้องไปดูกับหลายฝ่ายก่อนนะคุณจูนบอกว่าคุณมีบัตรคนจนเมื่อวานมีรหัส โอ ที พี แจ้งมาในข้อความสามรอบหมายความว่ายังไงจริงๆบัตรคนจน เขาลงผิดหรือเปล่าครับหรือระบบมันจัด error นะครับเพราะบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันพาสให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วฮะ มันได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ บ้านนายอยู่จังสอบถามคุณอนุวัฒน์ลูกชาย ครบสิบแปดปีวันที่สี่กุมภาจะได้ไหม สิบแปดปีสี่กุมภาเดี๋ยวนะครับคุณพี่ครับต้องถามว่าผู้ได้รับผลกระทบผู้ได้รับผลกระทบลูกชายพี่เป็นผู้ได้รับผลกระทบไหมครับ ประกอบอาชีพไหมครับ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาทั่วไปก็ไม่ได้นะครับ เขาอยากให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบอะฮะ ถูกไหมฮะต้องทำงานครับต้องทำงานฮะ แต่ว่าทำงานแล้วอายุสิบแปดปีสี่กุมภาสี่กุมภาข้อมูลของรัฐเนี่ย อุ้ย ไม่มั่นใจอ่ะคาบเกี่ยวมากเลยในความรู้สึกส่วนตัวผมไม่น่าจะได้แต่ลองลงไปก่อนก็ได้ครับมาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ต่างกันอย่างไรคะสามสามโอ้โหแต่ข้อความมันมาเยอะมากสามสามก็คือเป็นเป็นคนที่มีนายจ้างลูกจ้างไงครับผมเป็นลูกจ้างผมเป็นลูกจ้างใช่ไหมฮะผมเป็นลูกจ้าง แล้วก็มีนายจ้างนายจ้างก็คือเจ้าของบริษัทฮะ นายจ้างออกค่าประกันตนให้ เอ่อตอนนี้ นายจ้างออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มติครม.ช่วยลูกจ้างสองเดือนก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ ก็คือเราจ่ายด้วยเอ่อนายจ้างจ่ายด้วยก็จะหักจากเงินเดือนไป แล้วก็รัฐบาลช่วย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะมาตราสามสิบสาม แต่ทีนี้มาตราสามสิบเก้าก็คือว่าอาจจะออกจากงานมาแล้วอาจจะออกจากงานมาแล้วแล้วเขา ก็ส่งประกันสังคมอยู่แต่ว่าเป็นการส่งเอง ถูกไหมฮะเป็นการส่งเองเขาก็คือมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบก็คืออาชีพทั่วไปอาชีพอิสระทั่วไป อืม เออเพชรพี่ฝากกินข้าวแล้วใช่ป่ะ เออฝากทำหน่อยนะ เออมาตราสี่สิบก็อาชีพอิสระทั่วไปแต่เขาอยากทำประกันตนเท่านั้นเองครับ หกร้อยเออพี่ฝากฝาดด้วยเนอะ
ครับผมพี่หนุ่มนี่นี่ใส่หมดเลยไหม
อืมไอสวนเนี่ยพอดีให้น้องมาต่อสายไฟไอต่อไอลบนะสวนนี่ยังไม่ต้องเร่งด่วนอ่ะพี่เอาในสวนมะยงชิดก่อน
เอานี้ก่อนนะ
อ่าในสวนมะยงชิดอะไรพวกเนี้ยที่มันเข้าเลาะไปทางเนี้ยเพราะว่าพี่จะคุมระบบน้ำ อาต่อ พอดีทำสวนด้วยครับ ได้ครับเอ่อสงเคราะห์บุตรของประกันสังคมได้ครับจากหกร้อยเป็นแปดร้อยเนี่ยแต่เงินน่าจะได้ประมาณมีนาเมษา ไอโก มอมแมมไม่เอาเดี๋ยวครับเห่าอะไรอ่ะ มอมมอมมา มอมมานี่มา อ๋อหมาครับหมา